จะให้ไปดูศาลพระภูมินะครับปู่เวท ทำฮวงจุ้ยนะครับอันนี้เป็นเลขแปดเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะทางเดินเป็นเลขแปดนะครับแปดเป็นฮกลกซิ่วนี่ทำฮวงจุ้ยสอนฮวงจุ้ยไปเลย นะอันนี้เป็นเคสเหมือนช่างถ้ามีสี่อันก็จะดีเป็นดินสอ แล้วแหลมจ้ามอันนี้สี่เหลี่ยมนี่เป็นธาตุไม้นะครับแล้วแล้วทำเป็นรูปเลขแปดนะครับ เป็นรูปเลขแปดเลข infinity นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือตัวแทนธาตุไม้นะครับแล้วก็มีโอ่งน้ำข้างหน้าน้ำเต็มโอ่งนี่คือฮวงจุ้ยนะครับน้ำในทางฮวงจุ้ยคือเงินทองนะฮะแล้วโอ่งน้ำก็จะไว้ด้านซ้าย ด้านซ้ายของของห้องพัก นะด้านซ้ายของห้องพักคือฝั่งมังกรเขียวนะครับแล้วก็สังเกตนะครับจะมี รูปช้างก็คือแทนเป็นสัญลักษณ์แทนพญานาคด้วยแล้วจะเป็นทรงกลมหมดกลมนี่มันโต๊ะโต๊ะกลมนี่จะดีที่สุดเหมือนอัศวินโต๊ะกลมอ่ะนึกออกไหมอัศวินโต๊ะกลมมาทำฮวงจุ้ยนะอัศวินโต๊ะกลมมันจะไม่มีเหลี่ยม ไม่มีเหลี่ยมไปแทงคนน่ะนะครับ สรุปรีสอร์ทนี้ทำ ฮวงจุ้ยน่าอยู่นะเดี๋ยวให้ดูโลโก้ด้วยนี่ก็เป็นโต๊ะกลมโต๊ะกลมจะดีที่สุดนะครับเพราะวงกลมเนี่ยในศาสตร์ฮวงจุ้ยจักรพรรดิคือธาตุโลหะคือเงินน่ะเงินทองอ่ะวัสดุทรงกลมอ่ะ ใช่ไหมวัสดุทรงกลมเหมือนแว่นผมเนี่ยใส่แว่นกลมๆนะครับก็เป็นฮวงจุ้ยทำไมเลือกแว่นกลมๆใส่ นะครับก็เป็นฮวงจุ้ยนะครับ จุดรวม จุดรวมพลหนีพ้นไม่พ้นอีกแล้ว ดูดิ จุดรวมพลนะครับ ก็ยังเป็นวงกลมเลย นะครับอันนี้สีสีแดงกับสีเงินนะครับ ถ้าเป็นแดงทองอาจับเลยนะครับ นี่ก็สีเงินนะครับอันนี้ก็เป็นจุดรวมพล เราจะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ จุดรวมพล ไปไหนก็หนีพ้นไม่พ้นนะครับมีสีแดงนะจุดรวมพลสวยจังใช่ก็เป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวจะให้ให้ดูปู่เวทนะครับ ส่วนอันนี้เป็น โรงแรมบ้านมะลิฮิวอันนี้ก็ทำฮวงจุ้ยให้ดูนะครับ นี่เป็นโลโก้นะครับเห็นไหมก็เป็นคล้ายๆกับกีบบัว วัสดุแหลมๆอย่างนี้ก็คือเคสบนช่างนะเป็นกีบบัว นะครับแล้วก็มีอ่า <coughs> คล้ายๆกับจั่วหน้าจั่วอย่างเงี้ย สัญลักษณ์อันล่างอ่ะจั่วอันล่างนะครับสอนฮวงจุ้ยไปเลยจั่วอันล่างเนี้ยนะครับมันคือสัญลักษณ์ของธาตุน้ำก็คือเงินทองนะครับจั่วอันบนเป็นสัญลักษณ์ของภูเขานะครับแล้วก็พระจันทร์นะครับสุริยันจันทร์ดอกไม้คือความอุดมสมบูรณ์สามดอกเห็นไหมฮะสามดอกคือได้เกิดได้มีนะครับสามดอกคือได้เกิดได้มีนะครับแล้วก็เป็น วัสดุทรงกลมนะครับ สวยงามแล้วก็เป็นสีทองนะครับสีทองดูสีเห็นไหมสีเงินสีทองฮกลกซิ่วเงินทองนาค นะครับแล้วก็เป็นสีนาคเห็นไหมโรงแรมบ้านมะลินี่คือฮกลกซิ่วนะครับ อ่าพื้นก็คือสีเงิน เงินทองนาคคือฮกลกซิ่วคือสีสามกษัตริย์อะนะครับเป็นตัวแทนของฮกลกซิ่วนะครับฮกลกซิ่วสีแดงคือเลขเก้านะครับนี่สอนฮวงจุ้ยสีแดงคือเลขเก้านะฮกลกซิ่วคือหนึ่งหกแปด นะครับเงินทองนาคสีเงินสีเงินคือเลขหนึ่ง นะครับเงินคือเลขหนึ่งนะครับฮกลกเงินทองสีทองคือเลขหกนะครับสีนาคคือเลขแปดสีแดงคือเลขเก้าจดด้วยนะครับแพงนะคลิปเนี้ยหนึ่งหกแปดเก้าคือเงินทองนาคแดงนะครับเงินทองนาคแดงเงินคือหนึ่งนะไล่เลยนะครับทองคือหกนาคคือแปดนะเลขนาคนะมันจะพ้องเสียงเห็นไหมจำง่ายๆงงไหมเนี่ย อันนี้แพงนะคลิปนี้ไม่เคยสอนด้วยนะครับ มันจะเคยบอกลูกศิษย์รุ่นอื่นนาคนาคคือเลขแปด แปดคือซิ่วเทพเจ้าซิ่ว นะเมื่อกี้เห็น <coughs> พื้นไหมพื้นก็เป็นอิฐอิฐ อิฐสีนาคนะฮะเงินทองนาคอ่าหนึ่งหกแปดเก้าคือเงินทองนาคแดงแดงก็คือขับไล่สิ่งไม่ดีก็คือท้าวเวสจำง่ายๆเลขเก้าคือท้าวเวสอ่าเงินทองนาคแดงถูกฮกลกซิ่วไฉสิงเอี้ยไฉสิงเอี้ยคือเทพเจ้าเงินตาและท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณไฉสิงเอี้ยคือท้าวเวสสุวรรณไฉสิงเอี้ยคือเทพเจ้าเงินตาในทางจีนท้าวเวสสุวรรณก็คือเทพเจ้าเงินตา นะแพงนะอันนี้เป็นวงกลมเนี่ยเขาทำฮวงจุ้ยเห็นไหมฐานเป็นวงกลมคุณเห็นไหมครับเป็นวงกลมกับเป็นครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมคือยันนมะพะทะหรือสตะปะวะ นะครับ ครึ่งวงกลมสตะปะวะนมะพะทะอันเดียวกันคือธาตุทั้งสี่ นะครึ่งวงกลมเป็นสัญลักษณ์นะชัดเจนนะครับ อ่ะคนดูน้อยแล้วขออนุญาตลงก่อนนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ พอคุยฮวงจุ้ยหายหมด นี่บรรยากาศรีสอร์ทนะครับสวยงามนะครับ อ่าบรรยากาศรีสอร์ทนะครับฐานกลมใช่ไงฐานกลมไงไม่มีเหลี่ยมไง แต่บ้านลุงเป็นเหลี่ยมแทงเข้าไปในบ้านมันก็จะมีแต่เรื่องอะนะครับแล้วบอกฮวงจุ้ยไม่สำคัญ นะครับพลังมันยิ่งน้อยพลังยิ่งมีน้อยยิ่งโดนแทงด้วยถ้าจะให้พลังเยอะต้องทำประตูสุริยันจันทราให้เสร็จ แต่อันนั้นมันเป็นลูกกงมันไม่ใช่สุริยันจันทรา นะครับมันจะดึงพลังได้ทาสีแดงสีแดงคือเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยหรือท้าวเวสสุวรรณ ถูกไหมฮะสีทองสีทองคือเลขหกนะครับ เงินทองหน้าคือเทพเจ้าลกคือโชคลาภ นะครับขับไล่สิ่งไม่ดีแล้วก็มีโชคมีลาภนะครับผมก็พักห้องหมายเลขแปด นะครับอันนี้ทำฮวงจุ้ยชัดเจน นะครับ สวยงามอ่ะคลิปนี้เป็นภูเขาเห็นไหมนี่ก็ทำฮวงจุ้ย นะให้ฮวงจุ้ยอีกหน่อยนะครับเป็นภูเขาเป็นสายน้ำเป็นพระอาทิตย์แสงสว่างแล้วก็ดูเมฆ นะครับนี่เป็นฮวงจุ้ยนะครับนี่เป็นภาพดูแล้วมีพลัง นะเป็นพลังภูเขาพลังสุริยันจันทรา นะครับสวยงาม นะครับโคมไฟก็สวยเห็นไหมครับเป็นธาตุธาตุไม้นะอย่างนี้ นะเป็นไม้เสริมไฟ โคมไฟก็เป็นธาตุไฟแต่ สัญลักษณ์ตัวแทนของธาตุไม้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับก็เป็นไม้เสริมไฟนี่ทำฮวงจุ้ยรู้เลยนะด้านหน้านี่ก็จะเป็นกวาง นะครับ นะตรงนี้จะเป็นกวาง น้ำนี่อยู่ซ้ายมือบันไดเห็นไหม ฝั่งธาตุน้ำอยู่ซ้ายของทุกห้อง นะครับ นะจะเป็นกวางห้องเลขแปดรูปกวางสีทองกวางคือความอุดมสมบูรณ์